รับราชการมาตั้งแต่ 2506 แล้วก็ทำนามาตลอด จนถึงปัจจุบันก็ใช้ปุ๋ยเคมีมา ก็ข้าวก็ประสบปัญหา เพลี้ยแล้วก็ข้าวไม่ค่อยจะเจริญเติบโต แล้วก็มาใช้มีคนแนะนำมาให้ใช้ปุ๋ยเอสคลาสกับปุ๋ยสกัด น้ำเอสคลาสก็ทำให้ข้าว มาใช้โดยไม่ได้ใช้ปุ๋ยไม่ได้ใช้สารเคมี ทำให้ข้าวผมออกรวงเสมอ อย่างที่เห็นเนี่ยครับรวงมันใหญ่แล้วก็เสมอดีแล้วก็ ออกเสมอกันทั้งแปลงเลยนะครับ แล้วก็ปัญหาที่เป็นเพลี้ยหลุม มันก็หายไปข้าวแตกกอขึ้นมาได้ผมคิดว่าปุ๋ยเอสคลาสเนี่ยเยี่ยมจริงๆครับผมอยากจะ เชิญชวนเกษตรกรที่ เสียค่าใช้จ่าย สูงๆและหันมากลับมาใช้ปุ๋ยเอสคลาสกับปุ๋ยสกัดน้ำ เพื่อลดต้นทุนการผลิต แล้วก็อย่างน้อย เราจะได้ช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจของชาติได้ครับผมว่าปุ๋ยเอสคลาสเนี่ยเยี่ยมจริง
ปุ๋ยเอสคลาสปุ๋ยอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกร ใช้ปุ๋ยครั้งใด นึกถึงปุ๋ยเอสคลาส
ผมดึงมีดไม่ทันแล้วมันไหลอาบมีดเลย เอ็ดขาดสุดยอดครับ
สำหรับปุ๋ยเม็ดเนี่ยครับ ของเอสคาร์นี่นะครับ
จ้ะ
แม่ใส่ครั้งละ
บะเกิน2
เต่าใดครับ
โลจ้ะต่อต้นแต่ถ้าใส่จะบ่อยน้อยคือประมาณ7
บอก
วันหรือ10 วันถ้าเป็นไปได้นะจ้ะปุ๋ยน้ำนี่เราก็ฉีดพ่น ถ้าว่ามันใหม่ๆอยู่เราก็พ่นประมาณสักเดือนหนึ่งก็ได้จ้ะเดือนหนึ่งต่อสองครั้งเนาะ
ครับ ก็ผมได้ยินว่าตั้งแต่ทำลำไยมานี้นะครับยังบ่เคยได้ขนาดนี้คำเตือ
<laughs> บ่ได้จ้ะบะหมี่
ครับ ครับ
ธรรมชาติก็ดึงแบบได้สักเตื้ออย่างอี้นะบะติดกอย่างอี้จ้ะ
ครับ ครับ แถวนี้มันเป็นที่ต่ำ
ที่ต่ำ
น้ำมันจะขังนะครับ
น้ำจะขัง
น้ำจะขังถ้าปุ๋ยบดีนี่นะครับ ต้นเนี่ยมันจะบ่สมบูรณ์เลย
มันจะโทรมเลย
ใบมันจะน้อยครับ
นี่เรารู้สึกว่าเขาพอว่าลำไยเรามีเป็นหน่วยอยู่เนาะใบมันก็ยังเขียวบะเหลืองเลย
ครับ ใบเขียวนะครับใบเขียวใบสมบูรณ์นะครับ
บะเหลืองเลยยังเขียวยังเป็นมันอยู่เลย
นะครับ
ยอมรับว่า มันให้
นะครับ
คุณภาพหลายอย่างสำหรับปุ๋ยยี่ห้อนี้เนอะเจ้า
นะครับดูนะครับท่านสมาชิกครับดกขนาดนี้นะครับแม่เปิ้นบอกว่าอยากให้มันสลัดลูกออกแถมตัวเพราะเปิ้นกลัวบ่ใหญ่แต่ปุ๋ยเอสคาร์นี่นะครับรับรองได้เลยครับว่าทำให้กรรมนะครับ เพราะว่าใช้ปุ๋ยตัวนี้แล้วเนี่ย ควันมันจะเหนียวนะครับ แล้วเดี๋ยวเราสังเกตดูนะครับส่วนนี้นะครับที่ใช้ปุ๋ยเอสคลาสนะครับและกับส่วนข้างๆ ที่บ่ได้ใช้ปุ๋ยเอสคลาสนะครับแล้วเนื้อที่บริเวณเดียวกันนะติดกันนี้นะครับใบมันจะหินนะครับใบมันจะน้อยแล้วผลที่ออกมาลูกที่ออกมานะครับแต่ละพวงนี่นะครับ มันจะห่าง ความสมบูรณ์นี่ดูได้เลยเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ
ของพี่น้องบ้านเฮานี่ลองเชื่อเขาเจ้าสักเตื้อนะเจ้าว่ามันจะได้ผลดี ถ้าที่เฮาบ่คิดว่ามันจะได้อย่างยี่ ตอนแรกเจ้ายังนึกว่ามันจะบ่ได้อย่างยี่ นึกว่ามันจะเป็นบัลลังก์คังคิงเนี่ยกะมันจะเป็นบ่ออกมันเป็นอย่างกะบ่ฮู้ตามที่ดูมานี่ลำไยนี่มันจะมาในรูปนี้เลยนะคิดว่ามันจะแค่ว่าทำให้เราเสียความรู้สึกก่อนแต่ประเดี๋ยวเขาก็ดีใจนะที่ว่ามันออกมาให้เรารู้สึกว่าเราพอใจเลย
ครับ ครับ
ถ้าเราบ่ลองเราก็จะบ่ฮู้ว่ามันดีมากใดนะลองไปเจ้าแล้วเราจะได้ผลที่เราพึงพอใจเลยเจ้า ว่าเฮาบ่เสียเวลา
ครับ
ที่จะเอามาใส่สวนของเรานะเจ้าต้นไม้ของเราที่เราจะได้ราคาและจะได้เงินได้ทองกับเปิ้นพ้องเนี่ยเจ้า
ครับ
ก่อนที่จะมาใช้ปุ๋ยเอสคลาสนะครับ ใช้ปุ๋ยอะไรอยู่ครับ
ใช้ปุ๋ยเคมีครับสูตร15-15ครับ
แล้วเป็นยังไงครับที่ใช้ปุ๋ยเคมี
ก็งามอยู่พักหนึ่งแล้วก็เป็นโรคอะครับ
เป็นโรค
เป็นโรคแล้วก็ ใบร่วงหมดสวนเลยเนี่ยแล้วก็พี่ปัญญาเนี่ยเขาบอกให้มาทดลองปุ๋ยตัวนี้ดูเอาปุ๋ยน้ำฉีดดูเขาบอกผมก็ฉีดดูประมาณสัก1
อ่า ครับ
อาทิตย์นี่ใบมันจะแตก15 วัน 20 วันมันก็เริ่มงามดีครับ แล้วผมก็เลยหันมาใช้ปุ๋ยตัวนี้อย่างเดียวเลยก็ปุ๋ย
อืม
S5 แล้วก็ปุ๋ยตัวนี้ครับปุ๋ยน้ำเนี่ยครับ
วิธีใช้ปุ๋ยเม็ดนี่ใส่เท่าไหร่ครับ
ก็โรยรอบต้นครับที่แรกๆก็ยังเล็กอยู่ก็ใส่แค่กำมือหนึ่งครับ1กำมือพอตอนนี้โตก็ใช้2กำมือครับ
อืมอืม แล้วปุ๋ยน้ำล่ะครับ
ปุ๋ยน้ำก็10 ซีซีหรือ5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับช่วงแรกๆนี่ที่มันกำลังเป็นโรคแล้วออกใบใหม่นี่ผมฉีด 3-4 วันครั้งครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งคิดว่าประมาณ2
อืม
ครั้งครับอาทิตย์แล้วมาพอดีแล้วก็ทีนี้จะเว้น ประมาณ10 วันครั้ง หรืออาทิตย์ละครั้งถ้ามีเวลาครับ
อ๋อ ครับ
แต่อย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งจะดีปุ๋ยน้ำ
อืม
หนีกัน10 เท่าอ่ะก็ชุดที่แล้วอ่ะที่เป็นโรคแล้วที่มันหนีจะเกิน10 เท่าด้วย ความฟื้นเนี่ย
แล้วผลผลิตหลังจากใช้ปุ๋ยเอสคลาสแล้ว ผลผลิตยังไงบ้างครับ
ตอนนี้เก็บทุกวันวันหนึ่ง200 กว่ากิโลครับตอนนี้มัน
โอ้
หมดชุดแล้วตอนแรกๆก็มีถึง500 โลครับ
อืม
ต่อวัน
อันนี้คือเก็บไปหลายชุดแล้ว
เก็บไปหลายชุดแล้วครับจากเดิมแค่ 50-60 โลครับ
ที่ สปา 50-60 โล
ครับขึ้นมา200 กว่า 300 กว่าจนมาถึง500ครับเก็บทุกวัน
โอ้โห แต่ก่อนเลยที่ปุ๋ยเคมีนี่เก็บได้ทุกวันไหมครับ
ก็ทุกวันครับแต่ได้น้อย
ได้น้อยอ๋อ
ครับแล้วก็อยู่ๆมันก็เป็นโรค ใบไหม้หมดสวนเลยครับ
อืมอืม
นี่
แล้วลูกโตไหมครับที่ของปุ๋ยเอสคลาส
โตครับโตเร็วกว่าปุ๋ยเคมีครับ
อืม
แล้วมันจะดูแบบไม่แกนอ่ะจะดูสีสดกว่ากันเยอะ
อืม
โอ้โหแน่นเปี้ยเลยเนี่ย
นี่คือความน่ากินของ
เม็ดยังอ่อนอยู่เลยลูก
เนี่ยให้เดินหาได้เลยครับว่ามีเชื้อรากินโคนต้นโคนเน่าเลยผมให้หาเลย ไม่มีแม้แต่ต้นเดียว
อืม
เขาบอกมีคนโทรบอกว่ามีปัญหามะเขือมีปัญหาเรื่องเชื้อรากินโคน ชอบตายเงี้ยยืนตายตายนึ่งอะไรแบบเนี้ยแต่ส่วนนี้ให้หาเลยไม่มีที่ใช้เอสคาร์ดเนี่ย
เมื่อ2 วันนี้คลองกระเพชรวิ่งไป
โอ้โหนี่พูดอย่างนี้โอ้โหออกเยอะ
ดอกเต็มต้นหมดเลย
เต็ม
ออกเยอะเนี่ย
โอ้
กิ่งหนึ่งหลายลูก
มีดอกนี่มีลูก
นี่ขนาดเก็บไปหลายเที่ยวแล้ว
ครับเก็บไปหลายเที่ยวแล้วครับ
วันเมื่อวาน
ก็อยากจะฝาก พี่น้องเกษตรกรทุกคนที่ทำสวนพวกมะเขือพริกทุกอย่างเนี่ยครับหันมาใช้ปุ๋ยแบบผมเนี่ยครับ ผมรับรองว่าได้ผลครับ อย่าว่า 100% เลยเกินครับเกิน100ไม่เชื่อให้มาดูที่นี่ได้ครับ ถ้าใครสนใจมาดูว่าจริงไหมอะไรเงี้ยให้มาดูที่สวนผม
ชื่ออะไรคะ
ปานอมจันคงค่ะ62ค่ะหมู่11ค่ะตำบลคลองกระบืออำเภอปากพนัง
ใช้ปุ๋ย S5 ของ S Plus เนี่ยกับใช้ปุ๋ยอื่นมีข้อแตกต่างยังไงกันบ้างคะ
อันนี้น้ำหนักมันดีกว่าค่ะ
อ๋อหมายถึงน้ำหนักดีกว่าแล้วต้นนะคะต้นต่างกันไหม
ต้นต่างกันมันแข็งกว่า
อ๋อ
ต้นแข็งแรงข้าวมันไม่ล้มค่ะมันไม่ล้มแล้วก็
ป้องกัน
ถ้าล้มเนี่ยหอยเชอรี่มันกินหมดค่ะเกี่ยวก็เกี่ยวให้
อ๋อค่ะเวลาเกี่ยว
ข้าวจะไม่ได้เสียรวงมันยาวกว่า
รวงยาวกว่าแล้วเมล็ดล่ะคะ
เมล็ดก็ใหญ่กว่า
อ๋อค่ะแล้วเรื่องของน้ำหนักล่ะ
น้ำหนักก็ได้มากกว่า
เมื่อก่อนเนี่ยพอใช้ปุ๋ยทั่วไปเนี่ย คู่หนึ่งได้เท่าไหร่คะกระสอบปลา
คู่หนึ่งได้180
ได้180
อันนี้200ก็มีค่ะ
อ๋อ
ได้200ค่ะ
ได้สองแปลงนี้
ของพี่สาว
อ๋อเขาได้ใช้ปุ๋ยของเราไหมคะปุ๋ยเอสคลาสไหมอ๋อไม่ได้ใช้ปุ๋ยทั่วไปนะ
ทั่วไป
ค่ะอ๋อจะเห็นข้อแตกต่างนะคะทางฝั่งนี้ก็คือของคุณจำรัดใช่ไหมคะทางที่ออกรวงแล้ว ค่ะ
ใช้ปุ๋ยเอสคลาสเนี่ย
ค่ะใช้ทั้งเม็ดทั้งน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
ปุ๋ยเอสคลาสปุ๋ยอินทรีย์ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้เกษตรกรใช้ปุ๋ยครั้งใดนึกถึงปุ๋ยเอสคลาส
ผมดึงมีดไม่ทันแล้วมันไหลอาบมีดเลย เอสคลาสสุดยอดครับ
สวัสดีค่ะฉันพิญญพัฒน์ปฐมทองค่ะหรือวงเล็บสงัดปฐมทอง ที่อยู่ 129/1 หมู่ 3 เขาดินอำเภอบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ปีนี้โดนแรงด้วยก็เลยมันจะตายหมดเลยอะตายไปเกือบ200ต้นแล้วค่ะซ่อมไปแล้ว ก็มันก็คงขาดปุ๋ยอะใส่ม้าเงาไปก็มันก็ไม่ค่อยได้ผลอะ ก็เลยมาเจอตัวนี้มันไปปลายปีก็เลยผสมเข้าไปเลย ผสมไปก็รู้สึกว่าดีขึ้น
ใช้ปุ๋ยเอสคลาสครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ
ก็คงสิงหาเนาะตอนที่เรามาเจอตอนนั้นไปปลายสิงหาตอนที่ฝนชุกๆปลายปีที่แล้วค่ะปี53
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่าใบยอดน่ะใหญ่ขึ้น ใบสวยเป็นมันขึ้นนะคะ แต่มันเป็นของใหญ่ก็ต้องช้าหน่อยหนึ่งเราก็ต้องใจเย็นหน่อยหนึ่งแต่รู้สึกว่าดีขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ
เห็นว่าของเดิมนี่แต่ก่อนนี้สวนนี้จะเป็นปาล์มกระเทยหมด
ค่ะเป็นปาล์มกระเทยแล้วใบเล็กมากใบเล็กเหมือนใบมะพร้าวใบแห้งตัดทิ้งเยอะเลยอะ
อันนี้ใช้แล้วมาใช้ปุ๋ยเอสคลาสนี่ใช้ยังไงครับ
ก็ใช้รอบต้นประมาณต้นละ ไม่ก็กิโลหนึ่ง <laughs> พอรอบสองก็เพิ่มอะค่ะเพิ่มประมาณใกล้ๆ2 กิโลแหละนี่หว่านไป2 รอบ หว่านไป2 รอบก็พอดีหมดฝน
แล้วปุ๋ยน้ำอะครับ
ปุ๋ยน้ำฉีดหลายครั้งนะประมาณ3แล้วเนี่ยฉีดได้ผลเลยแล้วปุ๋ยน้ำ ฉีดแล้วใบเป็นมันแตก ใบดำมองเห็นเลยอะ ฟื้นไวค่ะ จากที่โดนแรงมาจัด
อัตราส่วนปุ๋ยน้ำ
ปุ๋ยน้ำก็ ลิตรหนึ่งใส่ ปุ๋ยใหม่ก็4 ถัง4 ถัง200 ลิตรตอนนี้เอาแค่3 ถังเพราะใหญ่แล้ว ลิตรหนึ่งใช้3 ถัง200 ลิตรค่ะฉีด นี่ยังอยากจะฉีดอีกเลยเนี่ยถ้าลูกน้องว่างก็จะให้ฉีดอีก ค่ะมันได้ผลน่ะ ค่ะ ใบเป็นมันมองเห็นเลย ผิดกับแปลงข้างๆเขาตรงนั้นเขาไม่ได้ฉีดตรงนั้นดูแล้วผิดกันเลยค่ะมันมีเปรียบเทียบอยู่ตรงแปลงข้างๆขับรถมองอยู่เรื่อย